โอ้โห เจอแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะคะ เราพาเด็กๆมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ ที่นี่นะคะจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมง ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ขีดละ ห้าสิบบาทเนาะ เขาให้เก็บเองนะคะ ได้แล้ว ไหนโชว์หน่อยครับ
เจ็บเออ
อ่ะกันนั้นเก็บ ตัดเป็นไหมลูก
เออ ลูกใหญ่อ่ะ
กันกันตัดเป็นไหมครับ
แม่ลูกใหญ่
ไหน โอ้โห ลูกใหญ่เลย กันกันเอามือดึงก็ได้ลูก เก็บไม่เป็นเอาใส่ไว้ เอากรรไกรมาให้คุณแม่ อ่ะ โอ้โห ตรงนี้ลูกใหญ่เลยกันกันดูแล้ว เห็นไหมครับ เห็นไหม อยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ครับ
ล่ะ
นี่ จ๊ะเอ๋ นี่สตรอเบอรี่ลูกใหญ่เลย
เฮ้ยไม่หัดละ
อ่ะกัน กันกาก้ามาตัดครับ นี่ดูเฮียตัดนะ
ว้ายลูก
เอามือจับสิลูก แล้วก็ตัดตรงก้านครับ
เฮ้ยนี่ สวัสดี
อันนี้อีกครับ โอ้โห สตรอเบอรี่เยอะมากเลยค่ะ
สตรอเบอรี่สีขาว มาดูสตรอเบอรี่สีขาว
สี สีขาวยังไม่สุกครับเนาะ สีแดงลูก สีแดงเหมือนลูกใหญ่ๆตรงนู้นเลย ป่ะ เราเดินกัน
อ้าว
เอามือจับตรงนี้ครับ เอามือ เอ่อ มือจับที่ลูก แล้วก็เด็ดเลย จึ๊บ อ่า โอ้โห อันนี้ลูกแดงลูกใหญ่เลยไหนขอดูหน่อยครับ โอ้โห ขับรถจากกรุงเทพนะคะ มานครนายกเนาะ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็พาเด็กๆมาเก็บสตรอเบอรี่กันเนาะ สตรอเบอรี่เยอะเลยค่ะ เด็กๆ happy มาก แล้วก็ที่นครนายกคนน้อยมากเลยนะคะ ก็คือไม่มาแบบไม่ต้องนอนก็ได้นะคะ มาแล้วก็กลับเนอะ แบบเด็กๆได้ทำกิจกรรมเนอะ กักตัวอยู่บ้านนานๆ บางทีมันก็ เบื่อมันก็เหงาเนอะ แล้วก็ได้ออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วก็ไม่มีคนด้วยค่ะ
เป็ดเลย โอ้โห ลื่นมากอ่ะ อันนี้มีน้ำ
โอ้โห
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นใช่
เอาไปเก็บเลยครับ
ได้มาเก็บเลย
ไหนกันกันได้กี่อันครับไหนขอดูสิ โอ้โห ได้เต็มเลย
มีอันใหญ่ด้วย
อืม เดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะ เดี๋ยวเราตัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปชั่งเนาะ เอาไปครับ ลุย ดูลูกใหญ่ๆหน่อยลูก อุ้ยนี่ไงกาก้าเต็มเลยครับ นี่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 
ใช่
นี่ นี่คุณแม่เห็นลูกสีแดงเลยนี่
แดงเป็ด
คุณแม่จับให้
ชื่อว่าลูกแดงเป็ด ขอหน่อย
อึ๊บ
เออ ก็
อ่า นี่ครับ โอ้โห กาก้าตัดตรงก้านแบบสูงๆหน่อยลูก โอ้โห เพียบเลย ต้นหนึ่งมีเยอะมาก เอาลูกสวยๆหน่อยลูก อันนี้นี่นี่ อันนี้ลูกแดงเลย เอาสีแดงนะ ปึ๊บ ใช่ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ แต่ว่าเรามาเก็บสตรอเบอรี่อย่างเดียวโอ้โห อันนี้ลูกใหญ่เลยค่ะ โอ้ว้าว เห็นไหมคะทุกคน นี่ลูกใหญ่เลยค่ะ ชึบ ว้าว เห็นไหม เยอะมากเลยนะคะ ว้าว อันนี้ก็ลูกใหญ่ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย โอ้โห ได้เต็มเลย พื้นจะแฉะนิดนึงนะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอร์ โอ้โห
อ้าวมันหล่นแล้วอ่ะ
นี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ ลูกเบอร์เริ่มเลยค่ะ อึ๊บ นี่ ว้าว
ลูกลูกเอ้ยลูกนี้สวยอ่ะ
อึ๊บ
แม่ดูลูกนี้สวย
นี่ค่ะ ไหนดูหน่อยครับ อ๋อ สวยจังเลย ตะมุตะมิเหมือนกาก้าเลย ลูกเล็กๆ นี่ อึ๊บ นี่
เดินไปก็ตก
โอ้โห กาก้าได้มาเต็มเลยครับ ไหน
แม่
อะไรลูก
ฝั่งนู้นเลยดิ
อ่ะ ข้ามมาสิลูก ค่อยๆข้าม อ่ะ แม่จับมือ อ่ะ ช้าๆ อึ๊บ อย่าเหยียบลูก เดี๋ยวสตรอเบอรี่ตาย อ่ะ ข้ามมาฝั่งนี้กาก้า
อืมแล้วก็เจอลูกใหญ่ๆแล้ว
ไหนแหวกให้แม่ดูสิ ไหนครับ เจอลูกใหญ่ อ๋อ อยู่นี่เอง ไหนไหนคุณแม่ดูสิ อ่ะ อย่าเพิ่ง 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 ขยับก่อน อ่ะ แล้วก็จับที่สตรอเบอรี่
มาถือให้หน่อย
ไหนดูนะครับ โอ้โห ไป
ก็จะเริ่มเห็นอีกอ่ะ
ได้ไหมครับ อย่าเหยียบ อันนี้นะลูก อ่ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอ้โห กาก้าชอบมาเก็บสตรอเบอรี่ไหมครับ
อย่าไป
แฮปปี้มากเลยนะคะ ยิ้มหน่อยครับ <laughs> เขาก็จะมีกระป๋องมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกรรไกรมาให้เนาะ ช่วงนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะกักตัวกันอยู่บ้านนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนมีเด็กๆเนอะแล้วก็รู้สึกเบื่อๆนะคะ ก็ขับรถมานครนายกได้นะคะ ก็พาเด็กๆมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ เก็บเสร็จแล้วก็กลับนะคะ เรามาเก็บที่ไร่มีโชคนะคะ นครนายกเนอะ จะมีฝั่งที่เรายืนอยู่กับฝั่งนู้นเนาะ สตรอเบอรี่เยอะมากค่ะ ที่นี่คนน้อยนะคะ ร้านอาหารก็คนน้อย นี่ อันนี้ลูกใหญ่ แล้วเลือกลูกใหญ่ อึ๊บ ไป ลูกชายเก็บเพลินได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าแม่มีสตินิดนึง ขีดละห้าสิบบาทเนาะ เราต้องเลือกแบบลูกใหญ่ๆหน่อย นี่ ชิบเห็นไหม ลูกใหญ่อ่ะ อืม อันนี้ไม่ค่อยสวยนะ เยอะมาก สวนสัก โอ้โห เจอแล้วจ้า สวนสตรอเบอรี่นี้เป็นของเรานะคะ เราใจเย็นๆเนาะ ค่อยๆเลือก เน้นลูกใหญ่นะคะ อืม สุขใดเล่าจะเท่าตัดเองแล้วเอาไปกิน นี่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 ลูกนี้แดงเลย คือแบบมัน มันละลานมาก ฝั่งโน้น ข้ามมาแล้ว โอ้โห ดูสิ โอ้ยเต็มเยอะ อืม ตุ๊บ โอ้โห อันนี้อีกอ่ะ ลูกสวยมาก นี่มีอีกแล้ว ลูกใหญ่แล้วก็ของที่เนี่ย อร่อยมาก เหมือนแหวกหาสมบัติ นี่อันนี้ลูกใหญ่เลย โอ้โห การงานเก็บมาได้เยอะไหมครับ
เยอะ
โอ้โห เต็มเลย
ตัวใต้ตัวเยอะ
อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราชี้มาเนอะ สตรอเบอรี่เต็มเลย เห็นไหมเอ่ย ฝั่งนี้ก็จะแบบออกขาวๆ แดงๆ เนาะ ไม่แดงทั้งหมด นี่เดี๋ยวเราลองเอาลูกนี้ไปชิม นี่ ลูกนี้ไม่แดงเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ มันออกแข็งๆหน่อยอะ ชึบ โอเค ถ้าแหวกๆนะคะ จะแบบ โอ้โห เห็นเต็มเลย ชึบ นี่เห็นไหม เขาอยู่แอบอยู่ข้างใน เต็มเลยค่ะ สติกับสตังค์ต้องมาพร้อมกันเนอะ ขีดละห้าสิบบาทนะคะ ลองเลือกลูกใหญ่ๆสวยๆหน่อย อุ้ย อันนี้โดนนิ้วใครจิ้มลงไปอ่ะ เอาลูกสวยๆหน่อย นี่ลูกใหญ่ค่ะ อึ๊บ นี่ มีลูกแฝดด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าหัวใจเลย เดี๋ยวพาเข้าไปดูค่ะ อึ๊บ ไหนเอ่ย นี่ นี่ไง เป็นลูกแฝด อึ๊บ เก็บเพลินเลยนะคะ สนุกมากกฎของสวนมีโชค เก็บเฉพาะลูกที่ต้องการ ลูกแดง ห้ามรับประทานในสวน ปรับคนละ หนึ่งพัน บาท ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง อ่า ที่กาก้าเก็บมานะคะ โอ้โห เต็มเลย ได้ทั้งหมด สามขีดนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่เขาจะใส่แพ็คให้นะคะ
ไม่ต้องล้างงั้นเหรอ
เดี๋ยวเราก็ไปล้างสิลูก <laughs>
แต่แต่ว่ามาให้อะดิ
นี่ อันนี้ของกันกัน
โหจะพอไหมครับ สวัสดี
ถ้าสมมติซื้อข้างหน้าที่เป็นแพ็คเลยราคาเท่ากันไหมคะ
เป็นข้างหน้ามีเป็นร้อยยี่สิบครับ แล้วก็มีสองร้อยบาท
อ๋อ เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับมาจากไร่เดียวกันแต่น้ำหนักตามน้ำหนักเหมือนกันครับ
อ๋อ โอ้โห กันกันเทแล้วเหรอครับ
นี่หนึ่งหนึ่งขีด
ของกันกันหนึ่งขีด
ห้าสิบบาท
เออ
อ่ะ เดี๋ยวใส่กล่องให้กันกัน อ๋อ ข้างหน้าก็คือเหมือน
มาจากไร่เหมือนกันครับ
คือขายตามราคาน้ำหนักใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่เก็บเองมันได้อรรถรสกว่านะ
นี่เราตายเหรอ
ต้องล้างก็ได้ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะทานค่อยล้างนะครับ
เดี๋ยวจะทานแล้วก็ไปล้างที่บ้านลูก อ่า อันนี้ของแม่แพง หาลูกใหญ่ๆ
ครับ
ไอ้สีขาวนี่คือมันสุกไหมคะ
สีขาวเดี๋ยวก็แดงครับมันจะแดงกัน
อ๋อเห็นมันลูกใหญ่ดี
ครับ
สามขีดใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ หนึ่งจุดห้า
อ๋อ หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าขีด อันนี้เป็นเจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาท โอ้ ได้แต่ลูกใหญ่ๆ
เป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ทั้งหมดเลยเท่าไหร่คะ
ทั้งทั้งหมดเลยสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เดี๋ยวผมว่าเต็มเต็ม
ทั้งหมดนี้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะ แล้วก็ สนุกด้วยนะคะ ได้เข้าไปเก็บเอง ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราชิมก่อนเนาะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้ของคุณ อันนี้ของแม่แพง เดี๋ยว เดี๋ยวให้เด็กๆก่อน อ่า นี่ของกันการ
นี่ขอกันเหรอ
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับ
หน่อย
อร่อย
แล้วก็
อ่า ของซาก้าได้แล้วครับ ดึง
เอ้ยยุงอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ยุงลูกมดไม่เป็นไร อ่ะ กินทั้งลูกเลย โอ้โห เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ นี่ อันนี้ของแม่แพงลูกใหญ่ที่สุดเลย
นี่เรามาสู้จะเอ๋นี่อยากสู้กับวันนี้หรือเปล่า
อืม อร่อยค่ะ
คนละรุ่นอ่ะ ขออีกขออีก
เปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดนึงหวานๆ แต่ไม่ได้เปรี้ยวเลย มันเป็นรสชาติของสตรอเบอรี่เลย
มา ก็รสชาติสตรอเบอรี่ไงไง
อืม อืมอร่อยเนาะ
ขอเอาอีก
ได้ครับ เดี๋ยวคุณแม่ล้างให้ นี่ มือนี้อย่าลูบเก้าอี้ครับ โอเค
เอาอันนี้มันเละแล้วอ่ะ
ก็เปลี่ยนลูกสิครับ เอาวาง อ่ะ อันนี้ให้สองอันเลยครับ ให้สองอันเลย อร่อยใช่ไหมครับ อืม ขยับ กัด กัดเลยลูกไม่เป็นไร <laughs> เย็นๆ
กระโปรงมันก็ไม่มี
อ่ะ หมดเกลี้ยงนะคะ <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ดูดูจากภาพเลยนะคะ ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายโลเด็กๆแล้ว บ๊ายบาย <laughs> อิ่มใช่ไหมครับ
พอแล้วคุณแม่
<laughs> เอาอิ่มเหรอ
ใจเย็น
<laughs> อ่ะ อ่ะคุณแม่แกะให้กันกัน
เก็บมาซื้อเยอะแล้วหมด